ชีวิตกูมีมีคุณค่าไม่มีเวลามานั่งให้ค่าการด่าของใคร ชีวิตพวกมึงก็มีคุณค่าอย่าไปให้ค่ากับคำด่าของใครจำไว้ ชีวิตมึงมีค่ากว่าคำด่าของชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคำใส่ร้ายป้ายสีนินทาชาวบ้าน ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนใส่ร้ายป้ายสีดีสีตีเป่าเสียสี ยุยงตะแคงด้วยคนชาวบ้านเขาตีกันต่อยกันทะเลาะกันชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่พูดแบบนั้น ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ามึงเกลียดมึงติมึงนินทาว่าร้ายมึงใส่ร้ายป้ายสีมึงตำหนิติติงมึง ด้วยเจตนาไม่ดีนะเจตนาดีกว่าอนุโมทนาเจตนาไม่ดีก็รับผลของการกระทำ ชีวิตมึงมีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้นชีวิตกูก็มีคุณค่ามากกว่าคนพวกนั้น ดังนั้นกูไม่จำเป็นต้องสนใจเพราะชีวิตคนที่กูต้องไปสอนธรรมะมีค่ามากกว่าพวกมัน คนที่กูควรจะการสนใจคือคนที่ได้ฟังธรรมจากกูต่อหน้าต่อตาก็ดีต่อการไลฟ์สดก็ดีชีวิตคนพวกนี้มีคุณค่ามากกว่าคนที่ด่ากู เพราะอะไรเพราะมันฟังกูไงมันเลยมีคุณค่าสำหรับกูมากกว่าพวกมัน แต่ส่วนใครจะฟังพวกมันที่ชอบด่าชอบติ ชอบใส่ร้ายป้ายสีชอบเสียดสีก็ฟังไปเชิญ มันก็มีค่าสำหรับมึงแค่นั้นเองแต่กูไม่สนใจของพวกนี้เสียเวลาชีวิต กูไม่มีเวลามานั่งดูใครด่ากูหรอกเสียเวลา มึงจะไปนั่งฟังคนด่ามึงทำไมวะ กูถามแค่เนี้ย เพื่อ ไม่ต้องไปฟังเขาด่ามึงเขาด่ากูมึงไม่ต้องไปฟังเสียเวลามึงฟังมันมันก็พูด มึงไม่ฟังมันมันจะพูดให้ใครฟังอ่ะ ก็มึงไปฟังมันเองอ่ะมันก็เลยพูดไม่หยุดไงมึงอยากให้มันหยุดพูดใช่ไหมมึงเลิกฟังมันสิมึงเลิกฟังมันได้เมื่อไหร่มันก็หยุดพูดมานั้นอ่ะ เพราะมันไม่รู้จะพูดกับใครไงมันจะพูดกับใครทุกวันนี้ยังไม่มีใครฟังมันเลย คนเข้าไปดูมันทีสี่สิบห้าสิบคนมึงว่าใครฟังมันอ่ะ อีกคนที่ฟังมันสี่สิบห้าสิบคนหกสิบหกสิบ หกสิบเจ็ดสิบคนใครฟังมันอ่ะก็มึงไง มันจะมีใครก็มีพวกมึงนะไงเข้าไปสารแหนฟังเขาอ่ะนะ มึงไปฟังมันเองก็คนที่ดูมันตาแดงๆอยู่กับพวกมึงเท่านั้นน่ะ มึงเลิกดูมันสิมึงเลิกดูมันจะมีใครดูมันกูถามแค่เนี้ย คนเกลียดกูเขาก็มีเวลามานั่งดูไอ้พวกนี้มันเพ้อเจ้อไร้สาระไปฟังสิ่งที่มีประโยชน์ดีกว่า คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องสาม คุ้มค่าทุกนาทีของมึงมาดูกูนี่ไม่ต้องไปดูพวกมันเรามานั่งด่ามึงต้องดูกูสอนธรรมะไม่ใช่ไปนั่งดูมันด่ากู แล้วก็เก็บข้อมูลจะเกลียดจะโกรธจะอาฆาตพยาบาทมาแล้วมันยังไงดีมาดูกูนี่กูกำลังสอนธรรมะ ไม่รู้ทำอะไรมึงก็ไม่ต้องไปเสียเวลาดูมันมึงไปดูย้อนหลังกูนู่น ไม่ใช่เอาเวลาว่างไปนั่งดูมันด่ากูอยู่ได้ แล้วก็นั่งเดือดดาล นั่งโกรธนั่งเกลียดนั่งอาฆาตพยาบาทมาร้ายมึงสร้างอกุศลในใจไปสร้างทำไมมึงไปทำสันดานเลียนแบบพวกมันทำไม เนี่ยสันดานกูสอนไม่ฟังเอาเวลาไปฟังอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์โน่น กูไม่ได้เจาะจงด่าใครนะกูพูดให้ฟังว่าไม่จำเป็นต้องไปฟัง และจริงๆอย่างปู่มหามุนีเนี่ยกูคุยเคลียร์กันแล้วกูไม่ติดใจเอาความอะไร เขาก็ไม่ติดใจเอาความอะไรต่างคนต่างใช้ชีวิตไปสามารถวิพากษ์วิจารณ์กันได้ตามปกติกูไม่ได้ทะเลาะอะไรกับปู่ปู่มาขอโทษกูจะจริงใจไม่จริงใจกูไม่สนใจเพราะกูไม่ได้โกรธปู่อยู่แล้ว แต่เมื่อปู่มากูก็ต้อนรับปู่ไม่มาก็จะมาตอนไหนกูก็ต้อนรับได้หมดเลยกูไม่เคยมีอะไรกับปู่เลย และกูไม่มีอะไรกับใครด้วยประเด็น กูไม่พูดถึงใครเท่านั้นแหละ กูเหนื่อยใครจะด่ากูด่าไปเลย